เจ้าของสวนสับปะรดสีโวยฝูงวัววิทยาลัยดังเข้ามากินสับปะรดสีค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางปาริชาติทิพย์อักษรอายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าของสวนจำหน่ายสับปะรดสีส่งขายนอกประเทศ ในพื้นที่หมู่ สาม ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าได้มีวัวนับสิบตัวของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี ได้มาพังรั้วบุกเข้ามาในสวนสับปะรดสี ก่อนบุกกินและย่ำสับปะรดสีที่กำลังเตรียมส่งขายให้ลูกค้าต่างประเทศ ได้รับความเสียหายนับร้อยต้น มูลค่าความเสียหายประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ก่อนไปแจ้งทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีให้ทราบ และเดินทางไปแจ้งความไว้กับร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา แต่เรื่องยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด นางปาริชาติทิพย์อักษรอายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าของสวนจำหน่ายสับปะรดสี ได้มีวัวของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี เข้ามาพังรั้วสวนของตนเอง ก่อนบุกเข้ามากัดกินและย่ำยีสับปะรดสีที่เตรียมส่งขายให้ลูกค้าที่ต่างประเทศ จนได้รับความเสียหายจำนวนมาก ตนรับเงินลูกค้าจากต่างประเทศมาแล้ว เจ็ดหมื่น บาท แต่สับปะรดสีที่เตรียมส่งลูกค้าเสียหายหนักจึงไม่สามารถส่งออกไปให้ลูกค้าได้ จึงโอนเงินคืนลูกค้าไป จากนั้นได้พูดคุยกับทางวิทยาลัยและมีหลักฐานทุกอย่าง แต่เรื่องก็ไม่คืบหน้าและยังไม่มีการพูดคุยตกลงใดๆกัน โดยวันนี้วิทยาลัยเกษตรได้ส่งรองผอ.และอาจารย์เข้ามาพูดคุยต่อรองไกล่เกลี่ยค่าเสียหายกับตนที่สวน เบื้องต้นทางวิทยาลัยรับผิดชอบโดยเบื้องต้นจะมาทำรั้วให้ใหม่ พร้อมกับตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประชุมหารือส่งเรื่องไปยังต้นสังกัด เพื่อขอพิจารณาเรื่องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นางปาริชาติเจ้าของสวนต่อไป
ต้นเลยมันวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเอาเนื้อๆเลย
อ๋อก็เหมือนมีวัวค่ะวัวบุกเข้ามาเหมือนเหมือนล้มรั้วข้างข้างเนี่ยค่ะข้างข้างสระน้ำนะคะ เข้ามาเหยียบต้นไม้ ที่เราจะส่งออกไปต่างประเทศนะคะ
อือฮึ
แล้วทีนี้ต้นไม้ที่เราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยมันมีมูลค่า ต้นหนึ่งหลายร้อยบาทสี่ร้อยห้าร้อยสามร้อยอะไรแบบนี้ค่ะ เสียหายไปเป็นร้อยร้อยกว่าต้นนะคะ
รวมก็ประมาณเท่าไหร่นะ
รวมเป็นเงินที่เรารับเงินลูกค้ามาประมาณเจ็ดหมื่นหกพัน เศษนิดๆนะคะ
ก็คือเสียหายเราก็ไม่สามารถส่งออกได้
ประมาณนี้ ไม่ส่งออกได้ต้องโอนเงินคืนกับลูกค้าไปค่ะ
อืม ก็คือเราก็เสียหายนะแล้วก็ในส่วนของวิทยาลัยเกษตรที่เราเบื้องต้นเนี่ยเราพูดคุยเนี่ย
ใช่ค่ะ คือพูดคุยเจรจาแล้ววันนั้นก็มีตำรวจที่ลงที่ที่แถวแถวมศิลปากรก็มาดูพื้นที่เกิดเหตุใช่ไหมคะพร้อมกับอาจารย์ภูริพงษ์จิมมโนค่ะเข้ามาดูพื้นที่แล้ววันที่เกิดเหตุอ่ะเข้ามาดูมีวัวสิบกว่าตัวค่ะอยู่ในนี้เต็มเลย ก็ต้องมาช่วยกันไล่วัวออกไป
ครับ
คือหลักฐานมันก็ชัดเจนทุกอย่างไปตามหลักฐานไปตามที่เรา
เราแจ้งความไว้นานนานมากน้อยแค่ไหน
แจ้ง แจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนตุลาค่ะ
ก็หลายเดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าซึ่งเอ่อ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าไม่ได้เจรจาอะไรเลย
วันนี้วันนี้จากการเอ่อทางวิทยาลัยเกษตรและทางสวนเรามาเข้ามาพูดคุยสรุปว่ายังไง
ก็สรุปเขาก็มาต่อรองราคาจะเหมือน ให้เรา เอ่อ ยกเลิกเรื่องค่าเสียหายนู่นนี่อะค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าความเสียหายเรามันเกิดไปแล้วอะค่ะ เราก็เขาก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่
อืม
เสียหายถูกไหมคะ
ครับและหลังหลังจากนี้ทางวิทยาลัยจะดำเนินการอย่างไรต่อ
เพราะว่า ก็เหมือนเขาก็จะรอ รอให้เรารอเขาก็จะไปเดินดำเนินการเรื่องเงินนะคะ
ตามระเบียบใช่ไหม
ตามระเบียบของเขาอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ